สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ถนนสนามบินตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ รับผิดชอบส่งเสริมการจัดการศึกษาในพื้นที่ 5 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองชัยภูมิ อำเภอคอนสวรรค์ อำเภอบ้านเข้า อำเภอหนองบัวแดง และอำเภอภักดีชุมพล มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น 223 โรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 135 โรงเรียน โรงเรียนขยายโอกาส 57 โรงเรียน บุคลากรในสำนักงานเขต 84 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 2,557 คน และจำนวนนักเรียน 31,762 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล และการกระจายอำนาจการจัดการศึกษา ซึ่งมีเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5 อำเภอ และศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา 20 ศูนย์ เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม ตามความต้องการและความเหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ นำทีมบริหารโดย นายนิวัฒน์แก้วเพชร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 นายสมัติอาบสุวรรณ นายสงัดคำเรืองศรี และ10ตำรวจโทจรัญชูชื่น รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 พร้อมบุคลากรเจ้าหน้าที่ 10 กลุ่ม เพื่อการบริหารงานให้เป็นองค์กรคุณภาพ สร้างสรรค์นวัตกรรม จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 มีแนวทางการพัฒนาการศึกษา โดยรวมเป็นโมเดลหลักที่เรียกว่า CPM1 โมเดลชัยภูมิ 1 เป็น 1 เพื่อจะสื่อสารให้เห็นว่า แม้ภารกิจหน้าที่ของบุคลากรที่แตกต่างกัน แต่มีเป้าหมายเดียวกันคือ เป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มีผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยกำหนดแนวปฏิบัติงานร่วมกันคือ บริหารจัดการเป็นหนึ่งเพื่อให้เกิดเป็นเป้าหมายร่วมกัน คือ เป้าหมายที่เป็นหนึ่ง บริหารจัดการที่เป็นหนึ่งทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ 1. โอกาสทางการศึกษา Opportunity เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ มีกองทุนช่วยเหลือนักเรียน ติดตามเด็กออกกลางคัน และจัดการศึกษาด้านอาชีพเพื่อการมีงานทำ 2. ประสิทธิภาพ Performance การบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ICT เพิ่มความเข้มแข็งของศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา 20 ศูนย์ และการสร้างโรงเรียนคุณภาพของชุมชน 3. คุณภาพการจัดการศึกษา Quality คุณภาพสู่มาตรฐาน จัดการศึกษาที่เป็นหนึ่ง ด้านวิชาการ กีฬา ดนตรี ศิลปะ และนาฏศิลป์ ส่งเสริมจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning วิทยาการคำนวณ Computing Science เติมเต็มคุณลักษณะ ด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และยุวกาชาด เพิ่มประสิทธิภาพ ด้วยชมรมครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สนับสนุนการศึกษา สู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ 4. ความปลอดภัย Safety ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัย ห่วงใยเรื่องอุบัติเหตุ จมน้ำเสียชีวิต พฤติกรรมรุนแรง กลั่นแกล้งรังแกบูลลี่ ยาเสพติด อบายมุข อาชญากรรมทางไซเบอร์ การค้ามนุษย์ เพื่อให้สถานศึกษาเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนและบุคลากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาผ่าน CPM1 โมเดลชัยภูมิ 1 เป็น 1 โดยได้ขับเคลื่อนนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีผลการดำเนินงาน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ดังนี้ 1. โครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา มีระบบเสริมสร้างความปลอดภัย ผ่านโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ดังนี้ 1. กิจกรรมการดูแลความปลอดภัยนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Platform จัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย MOE Safety Center ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 และขยายผลถึงระดับโรงเรียน โดยการจัดอบรมการใช้งานและติดตามการรายงานผล เพื่อรายงานเหตุด่วนอย่างทันทีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผ่านระบบ MOE Safety Center เพื่อวางแผนการช่วยเหลือเร่งด่วน แต่งตั้งทีมช่วยเหลือเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยลงพื้นที่ตรวจสอบเชิงลึก ประเมินสภาพจิตใจ สภาพแวดล้อมในเหตุการณ์ 2. กิจกรรม CPM1 Safety Child ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 การดำเนินการเชิงรับของสถานศึกษา ผ่านกระบวนการ PPDCA ตั้งแต่การวางแผน สู่การปฏิบัติ และการติดตามขยายผลตามระบบ โดยจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีการทำงานเป็นเครือข่าย เพื่อรายงานเหตุด่วนอย่างทันทีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมถึงการใช้มาตรการต่างๆ เพื่อสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และประชุมทีมบริหาร เพื่อรายงานสถานการณ์และวางแผนทุกวันพุธ ต่อจากรายการพุธเช้าข่าวสพฐ.
การดำเนินการเชิงรุกของสถานศึกษา ภายใต้กรอบการดำเนินงาน Kerry Safety Child โดยการประสานกับภาคีเครือข่าย ให้มีบทบาทและส่วนร่วมสำคัญในการให้ความช่วยเหลือด้านความปลอดภัย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน โรงเรียน ผู้ปกครอง นักเรียน ตลอดจนคนในชุมชน ให้มีบทบาทร่วมกัน ผลการดำเนินงาน 1. โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ได้รับการอบรม การเข้าใช้ระบบ MOE Safety Center เพื่อแจ้งเหตุได้อย่างทันต่อสถานการณ์ ทั้งหมด 223 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 2. มีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย MOE Safety Center สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 และศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยทำงานในรูปแบบเครือข่ายให้เกิดความรวดเร็วในการทำงาน 3. ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมทั้งจัดการประเมินคัดเลือกโรงเรียนที่มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนต้นแบบ Best Practice ได้แก่โรงเรียนบ้านท่าหินโงม อำเภอเมืองชัยภูมิ 2. โครงการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 พาน้องกลับมาเรียน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 มีนักเรียนในสังกัดหลุดออกจากระบบการศึกษาจำนวน 135 คน โดยจำแนกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ข้อมูลของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ จำนวน 87 คน กลุ่มที่ 2 ข้อมูลจากระบบจัดเก็บข้อมูล นักเรียนรายบุคคล DMC จำนวน 48 คน ได้มีแนวทางการดำเนินงาน ดังนี้ 1. จัดประชุมชี้แจง สร้างความรู้ความเข้าใจและแนวทางการปฏิบัติให้กับสถานศึกษา 2. มอบหมายให้สถานศึกษา ติดตามข้อมูลนักเรียนที่หลุดออกจากระบบในเบื้องต้น และลงทะเบียนในเว็บไซต์ พาน้องกลับมาเรียน และโหลดแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน เพื่อเป็นเครื่องมือในการลงพื้นที่ค้นหา สำรวจ ติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา 3. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการการค้นหาติดตามเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน และจัดตั้งศูนย์ประสานงานพาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการนำนักเรียนเข้าสู่ระบบการศึกษา 4. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 นำโดยผู้บริหารสำนักงานเขต กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูที่ปรึกษา ร่วมลงพื้นที่ออกติดตามเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน พร้อมกับประสานงานภาคีเครือข่าย ได้แก่ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษาในสังกัดอื่น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยภูมิ และชุมชน ผลการดำเนินงาน นักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษาในสังกัดจำนวน 135 คน ติดตามพบตัว 135 คน โดยมีนักเรียนที่กลับมาเรียนต่อจำนวน 97 คน ไม่ศึกษาต่อจำนวน 38 คน โดยสาเหตุได้แก่ จบการศึกษาภาคบังคับแล้ว อายุพ้นเกณฑ์ รายได้น้อย ปัญหาสุขภาพ เสียชีวิต และย้ายไปต่างประเทศ 3. โครงการการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ได้สร้างการรับรู้ โดยการประชุมผู้บริหาร ร่วมกับผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพหลัก ผู้บริหารโรงเรียนเครือข่าย และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการจัดทำแผนการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ โดยเน้นการพัฒนาตาม 8 จุดเน้น ให้กับโรงเรียนคุณภาพ ขอสนับสนุนค่าพาหนะในการเดินทางไปเรียนรวม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมสนับสนุน ให้โรงเรียนคุณภาพในสังกัด มีการบริหารสถานศึกษาเชิงบูรณาการ ตามหลักธรรมาภิบาล Good Governance และมีกระบวนการนิเทศกำกับติดตาม โรงเรียนคุณภาพที่เกิดความพึงพอใจของทุกฝ่าย ผลการดำเนินงาน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 มีโรงเรียนคุณภาพหลักจำนวน 21 โรงเรียน และโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 131 โรงเรียน โดยมีโรงเรียนคุณภาพนำร่องจำนวน 1 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีนักเรียนทั้งสิ้น 509 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 29 คน และโรงเรียนในเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพนำร่องจำนวน 8 โรงเรียน ซึ่งโรงเรียนบ้านท่าหินโงม ได้รับการสนับสนุน ดังนี้ ได้รับจัดสรรอาคารเรียน 216ล/57 ก งบลงทุนงบประมาณปกติ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้รับจัดสรรครูภาษาจีนและภาษาอังกฤษจำนวน 4 คน จากโครงการโรงเรียนคุณภาพ ซึ่งมีโรงเรียนมาเรียนรวมจำนวน 1 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านท่าหินโงมสาขาบ้านวังคำแคน โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ได้ขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้น ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด และเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะทางวิชาการ ด้านภาษา ทักษะการดำรงชีวิต ทักษะอาชีพ โดยเน้นการสร้างคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียนเป็นหลัก เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง และโรงเรียนเครือข่ายที่จะพัฒนาร่วมกันในอนาคต 4. โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาที่เน้นพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพและรายได้ที่เหมาะสม และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ได้ตระหนักถึงความสำคัญต่องานอาชีพ มีทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพให้กับนักเรียน ซึ่งจะนำไปสู่การขยายโอกาสและการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา และมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต นักเรียนสามารถหารายได้ระหว่างการเรียน ต่อยอดการนำผลผลิตของนักเรียนขายในตลาดออนไลน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. วิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิ 2. วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ 3. วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ 4. สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดชัยภูมิ เพื่อดำเนินการจัดการเรียนการสอนทักษะอาชีพให้กับโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 เน้นทักษะอาชีพที่หลากหลาย ตลอดจนอาชีพที่นักเรียนสนใจ ผลผลิตที่ได้จากการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน ส่งเสริมให้เกิดการซื้อขายหรือให้บริการ ปรากฏเป็นรายได้ของนักเรียนจริง ตลอดจนส่งเสริมให้มีตลาดออนไลน์ผ่านเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 และนำผลผลิตของนักเรียนขายในตลาดออนไลน์ ผลการดำเนินงาน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ทุกคน ในโรงเรียนขยายโอกาสในสังกัดจำนวน 57 โรงเรียน นักเรียนจำนวน 3,483 คน ได้รับการส่งเสริมทักษะอาชีพตามโครงการ คิดเป็นร้อยละ 100 โดยการดำเนินงานจัดการเรียนรู้ในทักษะอาชีพต่างๆ ประกอบไปด้วย ทักษะอาชีพช่างยนต์ ทักษะอาชีพช่างไฟฟ้า ทักษะอาชีพช่างเชื่อม ทักษะอาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์ ทักษะอาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ทักษะอาชีพคอมพิวเตอร์กราฟิก ทักษะอาชีพเสริมสวย ทักษะอาชีพคหกรรม ทักษะอาชีพอาหารและเครื่องดื่ม ทักษะอาชีพการโรงแรม ทักษะอาชีพช่างปูน ทักษะอาชีพช่างสติกเกอร์ ทักษะอาชีพพืชศาสตร์ ทักษะอาชีพสัตวศาสตร์ และทักษะอาชีพการประมง 5. โครงการพัฒนาครู ด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ได้จัดทำโครงการพัฒนาครูด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ โดยจัดอบรมให้กับครูทุกกลุ่มสาระวิชาที่สนใจนำวิทยาการคำนวณมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ผ่านเกม หัวข้อเรื่อง สอนง่าย สอนสนุกทุกสาระวิชากับ Unplug Coding Game ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom เป็นการนำเกมมาใช้ในการเรียนการสอน ซึ่งผลของการดำเนินโครงการจะเป็นประโยชน์โดยตรงกับครูผู้สอนในการพัฒนาการสอนด้วยการใช้เกม ผู้เรียนสามารถเรียนรู้จากทักษะกระบวนการคิดคำนวณ Computational Thinking การคิดเชิงวิเคราะห์ คิดอย่างเป็นระบบ ด้วยเหตุผลอย่างเป็นขั้นตอน และคิดผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกม และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างเหมาะสม โดยครูที่ผ่านการอบรม จะได้รับเกียรติบัตรผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการในรูปแบบออนไลน์ สอนง่ายสอนสนุกทุกสาระวิชากับ Unplug Coding Game ผลการดำเนินงาน ระยะที่ 1 ผู้เข้าร่วมการอบรมทั้งหมด 227 คน ผ่านการอบรมจำนวน 114 คน คิดเป็นร้อยละ 1.22 ระยะที่ 2 ผู้เข้าร่วมการอบรมทั้งหมด 114 คน ผ่านการอบรมจำนวน 67 คน คิดเป็นร้อยละ 58.77 ระยะที่ 3 มีผู้ร่วมเสนอผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้จำนวน 13 ผลงาน ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ยังไม่หยุดการพัฒนาเพียงเท่านี้ ยังมุ่งสร้างงาน สร้างเครือข่าย การบูรณาการการร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ พร้อมปรับปรุงแก้ไข เติมเต็มส่วนที่ขาด ดังสโลแกน ชัยภูมิ 1 เป็น 1